สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง วันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้พฤหัสบดีที่ 12 กันยายน 2567 นะครับ วันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ฝนที่ตกในช่วงนี้เกิดจากอิทธิพลของร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านถ้าดูจากแผนที่อากาศนะครับ จะเห็น มีในส่วนร่องมรสุมนะครับพาดผ่านภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ จะเห็นตัว ร่องมรสุมตรงนี้นะครับที่ทำให้เกิดฝนตกหนักในช่วงนี้เพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังและก็จับตาดูสถานการณ์น้ำท่วมอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ จังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอแม่สาย ซึ่งถือว่า น่าจะเป็นการท่วมหนักที่สุดในรอบหลายปีนะครับ เรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศ 24 ชั่วโมงวันนี้นะครับตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับภาพรวมโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับการกระจายตัวของฝนมีโอกาสที่จะเยอะนะครับ ช่วงเช้านี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับในส่วนของฝนนะครับแต่ว่าพอช่วง ประมาณ ตั้งแต่ใกล้เที่ยงเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มมีการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับ ตรงนี้มาดูตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเริ่มมีการ ก่อตัวของฝนนะครับดูจากโมเดลตรงนี้ช่วงประมาณเที่ยงเป็นต้นไปของวันนี้นะครับต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของโซนนี้ ทางด้านภาคเหนือนะครับเป็นจุดที่มีน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงรายแม่ฮ่องสอนน่านแล้วก็แพร่รวมทั้งอุตรดิตถ์นะครับ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็พิษณุโลกนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์ นครสวรรค์นะครับอุทัยธานี แล้วก็จังหวัดตากนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกนะครับแล้วก็อีสานทั้งหมดนะครับวันนี้ฝนจะเริ่มกลับมากระจายตัวมากขึ้นรวมทั้งในส่วนของทางด้านภาคตะวันออกระยองจันทบุรีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านประจวบคีรีขันธ์ ภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ มาดูในส่วนของ ช่วงประมาณบ่ายนะครับตรงนี้โมเดลช่วง 13 นาฬิกาจะเห็นการก่อตัวของฝนเริ่มที่จะมากขึ้นนะครับวันนี้บ่ายถึงค่ำ หลายพื้นที่นะครับเดี๋ยวดูพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ จังหวัดเชียงรายยังคงต้องจับตาดูนะฝนยังไม่ลดนะครับโซนนี้อำเภอชัยปราการเชียงใหม่อำเภอแม่สวยอำเภอเมืองเชียงรายนะครับอำเภอแม่อายอำเภอแม่จันนะครับอำเภอแม่สวยอำเภอพานอำเภอแม่ใจอำเภอเมืองพะเยาวังเหนือนะครับอำเภองาวลำปางอำเภอปงนะครับ แล้วก็ อำเภอเมืองน่านนะครับอำเภอเวียงสา แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นดอยเต่าเชียงใหม่นะครับลี้ลำพูนล้อมแรดนะครับ แล้วก็สามเงาจังหวัดตาก แม่ระมาดนะครับพานกระต่ายกำแพงเพชรคลองลานพบพระอุ้มผางนะครับ ลานสัก บ้านไร่อุทัยธานีนะครับฝั่งนี้ไซโยกสังขบุรีทองผาภูมินะครับสวนพึ่งราชบุรีจอมบึงนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงภาคใต้เพชรบุรีชะอำหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแกนะครับบางสะพาน แล้วก็ท่าแซะชุมพรสวีนะครับท่าชนะ เมืองสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนะครับ ระนองพังงานะครับเขาพนมฉวางทุ่งสงนครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับแล้วก็สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ยังมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับถ้าดูในส่วนของ โมเดลตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ กรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีระยองจันทบุรีนะครับปราจีนบุรีสระแก้วนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ มหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรศรีสะเกษอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ร้อยเอ็ดขอนแก่นนะครับชุมแพ จังหวัดเลยนะครับภูเรือแล้วก็สกลนครนครพนมนะครับ รวมทั้งหนองคายนี่คือโมเดลช่วงบ่ายนะครับวันนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักเยอะนะครับเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากนะครับภาคเหนือยังคงมีฝนต่อเนื่องนะครับ ยิ่งช่วงนี้มีร่องมรสุมพาดผ่านนะครับตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ 13 นาฬิกานะครับ มาดูช่วง 15 นาฬิกาการกระจายตัวของฝนก็มากขึ้นนะครับช่วงบ่าย แม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไม่ว่าจะเป็นขุนยวมเมืองแม่ฮ่องสอนแม่เสรียงแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับเชียงดาวเมืองเชียงใหม่ชัยปราการนะครับเชียงรายอำเภอพานอำเภอเชียงคำเมืองพะเยางาวลำปางวังชิ้นแม่สอดจังหวัดตากนะครับสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับอุทัยธานีบ้านไร่อุ้มผางทองผาภูมินะครับ นครสวรรค์ แล้วก็ลพบุรีสระบุรีนะครับกาญจนบุรี ราชบุรีเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ ฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีนครราชสีมานะครับ แล้วก็ทางด้านอีสานใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานียโสธรร้อยเอ็ด อำนาจเจริญกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ขอนแก่นชัยภูมิหนองบัวลำพู สกลนครนครพนมนะครับปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้ว ชลบุรีจันทบุรีตราดระยองนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานนะครับประจวบคีรีขันธ์ฝั่งนี้แล้วก็สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พังงากระบี่ภูเก็ตนะภาคใต้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับรวมทั้งยะลานราธิวาสปัตตานี ตรงนี้ช่วงบ่ายนะครับประมาณ 15 นาฬิกานะครับ ภาพรวมการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับพอช่วง 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาโซนทางด้านภาคกลางตรงนี้นะครับพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรีนะครับสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทลพบุรีสระบุรีนะครับ นครสวรรค์ ปทุมธานีกรุงเทพนะครับนนทบุรี นครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการนครนายกนะครับ ปราจีนบุรีแล้วก็ สระแก้ว วัฒนานคร ระยองครับจันทบุรีตราด แล้วก็จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นนครราชสีมานะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี แล้วก็ อำนาจเจริญนะครับ ยโสธร บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ มีฝนตกต่อเนื่องนะครับเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ นครศรีธรรมราช ประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็พอช่วง 20 นาฬิกานะครับช่วง 20 นาฬิกา พระนครศรีอยุธยานะครับพระนครศรีอยุธยานครราชสีมากรุงเทพ ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับ ชลบุรีระยองสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็ จันทบุรีตราด มีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ทางด้านนี้นี่คือในช่วงประมาณ 20 นาฬิกาแล้วก็ภาคใต้ ภูเก็ตกระบี่ตรังนครศรีธรรมราชนะครับภูเก็ตกระบี่ตรังนครศรีธรรมราช แล้วก็พอช่วงจนกระทั่งถึงช่วง 4 ทุ่มนะครับ ก็เป็นโซนนี้นะครับนครราชสีมา มหาสารคามสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักแล้วก็จันทบุรีตราดนะครับกรุงเทพนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนัก แล้วก็ตรังหาดใหญ่สงขลายะลานะครับฝั่งนี้เฝ้าระวังนะครับ แล้วก็พอช่วง 2 นาฬิกานะครับ คงเป็นโซนฝั่งนี้นะครับอุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ดสกลนคร บึงกาฬนครพนมนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธร มหาสารคามขอนแก่นนะครับอุบลราชธานีมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับแล้วก็พิษณุโลกพิจิตรนะครับฝั่งนี้จันทบุรีตราด แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ จนกระทั่งช่วง 4 นาฬิกานะครับ อุดรธานี หนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็ หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นะครับอุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเฝ้าระวังในส่วนของ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ นี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนในวันนี้นะครับ แล้วก็ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ต มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น จังหวัดน่านนะครับเชียงราย น่านเชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้จนกระทั่งช่วง 6 นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับอุบลราชธานีแล้วก็จันทบุรีตราดส่วนภาคเหนือเชียงรายนะครับยังคงต้องจับตาดูอย่างต่อเนื่องเชียงรายพะเยาน่านนะครับแพร่อุตรดิตถ์นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ก็ ให้กำลังใจท่านผู้ชมที่อยู่โซนทางด้านภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงรายนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ